สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการรักข้ามโขงคลิปนี้นะครับนะ คัดมาโดยเฉพาะเลยนะครับ มีภาพคลิปเสียงประกอบหลายๆเรื่องนะครับ หวังว่าสิมีประโยชน์สำหรับคนไทย จีบสาวลาวหรือคนไทยหลายๆคนที่ก็ไปเที่ยวเมืองลาวนะครับนะ อ่าขอแลกกับสุขภาพนะครับสำหรับผู้เฒ่าผู้โถนะครับนะ เขาไปทำบุญทำทานกับพระสงฆ์องค์เจ้ากะระวังนะครับเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่บ่เป็นเรื่องขำๆเด้นะครับนะ อ่าก็จะประมาณนี้เรื่องที่สอง อ่าคนไทยเฮา ที่เขาเขาไปเที่ยวสปปลาว นะครับถ้าพกเงินไปสองสามหมื่นเนี่ย ต้องคำนวณเงินนะครับให้แลกเป็นเงินกีบ เฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับนะ คำนวณในการใส่จ่ายว่าสิแลกเงินกีบจักบาทจักพันนะครับนะ เพราะว่าอย่างว่าที่เนี่ย เอฟ ซี ทั้งลาวเพิ่นมาบอกเพิ่นฝากมาบอกว่า ผู้ใดมีเงิน บาทเนี่ยขอแลกเนี่ยเพราะว่าเงินกีบอ่อนค่าหลายตอนนี้ครับนะ เพราะฉะนั้น คันเจ้าแลกเงินกีบหลายๆไปใส่ในสปปลาวนะ คันมันใส่บ่เบิด อ่ามันสิแลกคืนขาดทุนนะครับนะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาด้วยความเป็นห่วงคนไทยนะครับนะคนลาวคนดีก็หลายนะครับ ว่าให้แลกเท่าที่จำเป็นนะครับนะ เพราะว่าคันเอาเงินบาทไปใส่มันสิเสียเปรียบในการทอนนะครับนะแต่ว่าคันใส่บ่เบิดก็เสียเปรียบนะครับนะ อ่าเรื่องนี้ก็จบไปอีกเรื่อง เรื่องที่สองเอ้ยเรื่องที่สาม เอฟ ซี หลายๆคนก็ชี้ชี้เป้าให้ผมฟังคลิปมื้อเช้านะครับนะ ว่าน้องมอมาคนหนึ่งออกมาคืนดีกับหนุ่มเลเท่าแล้วว่าซั่น อ่าแล้วก็ว่าจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้หลังสงกรานต์ อ่าน้องเฮฟวี่มีความคิดเห็นอย่างใดวะ ผมว่า เป็นแค่คอนเทนต์นะครับนะ คันเราจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยมันก็สามสี่หมื่นมันบ่ครับ เราเอาเก็บไปไปแต่งดองบ่ดีบ่ แม่นบ่ล่ะ แต่งดองก็แค่เขากำหนดให้ก็สองแสนหก หกหมื่นนะอ่าหรือก็ไปแต่งอยู่ลาวก็หนึ่งแสนบาท อ่าคำหนึ่งบาท งัวสองโต อ่าหรือคำสองบาทเลยผมจำว่าผิดนะน้องสาวคนนี้ อาจจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์เห็นอย่างนะครับอันนี้ผมคิดว่าแค่คอนเทนต์นะครับนะ อ่าที่ว่าคุณลูกเรียนได้โทษขึ้นดีบ่โค้งอบ่กันนาจะแม่นนะครับนะ แต่ว่าเรื่องมอเตอร์ไซค์ก็บ่น่าจะซื้อหรอกนะ เพราะว่าแต่งกับสาวสำหน่อยผมคิดว่าก็ดีนะครับนะเพราะว่าหนุ่มไทยเฮาก็อายุหลาย นะครับผมสนับสนุนอยู่ครับนะเพราะว่าเรื่องเซ็กเรื่องหยังเนี่ยหนุ่มไทยก็ได้เปรียบนะครับนะ ก็เพราะว่ามักสาวสำหน่อยได้นะครับเนาะมันก็ ก็แบบว่ากำไรชีวิตนะครับนะคันแต่งได้นะครับนะคันสู่ค่าดองได้นะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าก็คือแค่คอนเทนต์นะครับนะ ก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับนะหรือสิเป็นไปได้ก็บ่รู้นะครับนะมันบ่จริงก็บ่กล้าเว้า ท่านผู้ชมคิดเอาเองนะครับนะเห็นคลิปคือผมคือกันผมก็เข้าไปเบิ่งคือกันแป๊บนึงนะครับ เรื่องนี้ก็ผ่านไป เรื่องต่อมานะครับ ผมก็ได้ไปขออนุญาตน้องป่านะครับน้องป่าสาวลาวที่เราขายเครื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ของ ไทยเฮานี่แหละแบบว่าเรื่องหนุ่มไทยหนุ่มหยังเราก็เลยฝากเตือน มี เอฟ ซี เฮาฝั่งไทยถามเราก็ไปว่า เรื่องการหลอกต้มกันนี่เรื่องตั๋วกันนี่มีความคิดยังไง อ่าน้องป๋ามีความคิดเห็นยังไงนะครับนะ ในฐานะเราเป็นแม่ค้าคลุกคลีกับคนไทย เราก็ฝากเตือนนะครับคลิปนี้ครับนะฟังเบิ่งว่านะครับ
หนุ่มไทยโดนสาวลาวหลอกตั้งเยอะ คิดดีๆ คิดเยอะๆ เพื่อนผมโดนหลอกมาแล้ว อ่า ถามว่าสาวลาวเคยหลอกหนุ่มไทยบ่ก็มี แล้วหนุ่มไทยเคยหลอกสาวลาวบ่ก็มีคือกัน คือสำหรับคนที่หลอกเบิ่งบ่ยากเด้อค่ะ สำหรับคนที่หลอกหลอกเอาเงินนะบ่ยาก รู้จักกันนิดเดียว สักพักหนึ่งเนาะเดือนแค่เดือนหรือว่าบางคนบ่ฮอดเดือนซ้ำแค่เดือนสองเดือนแล้วทำท่าขอเงิน เนาะถ้าผู้หญิงที่เขาเพิ่งพาตัวเองได้ อ่าถ้าว่าลมกันแค่หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งเดือนสองเดือนแล้วขอเงินให้คุณถอยออกห่างเลยค่ะ อันนี้ป้าแนะนำเด้อนะ ถ้าผู้หญิงที่เขาฮักจริง ผู้หญิงที่เขามีความเกรงใจ ผู้หญิงที่เขาเพิ่งตัวเอง เขาจะบ่มีทางขอเงินเนาะ อ่า
เป็นยังไงครับ น้องป้าก็เตือนหนุ่มไทยนะครับเตือนได้ดีนะครับ พูดจามีเหตุผลนะครับนะ กะหนุ่มไทยเฮาฟังไทยเฮากะ ฟังน้องป้าเข้าไปนะครับนะ เพราะว่าเราเขาก็เป็นเราก็เป็นคนลาว ย่านเสียเสียเสียย่านเสียชื่อเสียงประเทศเขานะครับนะ ต้องเตือนหนุ่มไทยเฮาให้ระวังไว้ในการจีบว่าเออ สาวคนนี้ เป็นยังไงก็คือผมเว้าหลายๆคลิปที่ย้อนลงไปแหละครับว่าเว้าคือกันเว้าตรงกันนะครับว่า เบิ่งลักษณะในพฤติกรรม ในการ พูดคุยกับเฮานะครับว่าสิหลอกเฮากับเบิ่งออกนะครับนะ เพราะว่าหนุ่มไทยหลายๆคนก็อายุป่านนี้ได้ลูกได้หลานแล้ว กับวินิจฉัยหรือ ใส่จิตตะเบิ่งสาวคนใดสิหลอกบ่หลอกบ่ฮู้ก็จักสิว่าจังไดแหละครับนะ น้องป๋าแล้วก็เว้าถือนะครับเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับนะสั้นๆเรื่องต่อมาบาดเนี่ย ผมก็ได้ขออนุญาตแชร์กับอ้ายคนหนึ่งนะครับเรื่องทะเบียนสมรส เตรียมยังแน่นะครับเพราะว่าหนุ่มไทย ที่จีบสาวช่วงเปิดใจระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้โทรคอมเมนต์มาถามผมนะครับว่า ไปหาข้อมูล ในการจดทะเบียนสมรสกับสาวลาว มาบอกแน่ว่าไงนะครับนะ ผมก็เลยลิงก์ก็ไปใน ช่องเราบ่ได้ผมก็เลยมาประกาศร่วมเลยนะครับเนาะ ว่าขั้นตอนในการเตรียมเอกสารแบบใดนะครับ ผมก็มาหาให้ฟังเลยครับนะ สำหรับหนุ่มไทยที่จีบสาวลาวไว้ในขณะนี้อยากแต่งดอง อยากเดินเรื่องเอกสาร สมรสนะครับนะ ป้องกันการถูกจับ เพราะว่าเห็นคลิปในข่าว สองสามมือมานี่หนุ่มไทยไปแต่งงาน ถือปกสเมืองปกสแขวงจับนะครับนะเป็นข่าวดังนะครับผมเคยได้ฟังยูทูบเบอร์เล่าหลายๆคนบอกอยู่ครับนะ ถือจับปรับใหม่หลายหมื่นนะครับนะ เพราะฉะนั้น เพื่อป้องกัน ในการเข้าไปแต่งงานกับสาวลาวนะครับ ให้เตรียมเอกสารอย่างแน่ในการเฮ็ดทะเบียนสมรส ไปพร้อมตั้งป้องกันการถูกจับเอาฟังคลิป
คนไทยที่จะจดทะเบียนสมรสกับคนลาวเท่านั้นนะครับในคลิปนี้นะครับอ่านะครับคืออย่างนี้อันดับแรกในการที่คนไทยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปอ่า อ่า ขอเอกสารในประเทศฝั่งลาวนะครับเบื้องต้นในการทำเอกสารจะต้องเตรียมเอกสารจากประเทศไทยก่อนนะครับวันนี้มีเคสหนึ่งสำหรับชายไทยที่จะจดทะเบียนสมรสกับคนลาวนะครับพี่นิกกี้เอามาเป็นตัวอย่างของพี่นิกกี้เองนะครับลูกค้าพี่นิกกี้เองนะครับอันดับแรกนะครับจะต้องมีใบตำรวจนะครับ ประวัติอาชญากรรมนะครับประวัติอาชญากรรมเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะอ่าใบตำรวจประวัติอาชญากรรมนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับไม่ไม่แล้วก็รับรองนะครับแน่นอนครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับพี่นิกกี้ทำให้ใบนี้นะครับทำให้นะครับแล้วก็ใบส่งตัว อันนี้คือใบส่งตัวฝ่ายหญิงลาวนะครับฝ่ายหญิงลาวนะครับหากมีการหย่าร้างนะครับฝ่ายชายจะต้องส่งตัวอาจะอาจะต้องส่งหญิงลาวกลับกลับประเทศกลับบ้านนะครับจึงต้องมีการทำใบยืนยันไว้เซ็นต่อหน้าท่านกงสุลนะครับอ่าที่แจ้งวัฒนะนะครับอ่านะครับอ่าแต่ไม่ต้องกลัวพี่นิกกี้มีแบบฟอร์มให้แล้วก็มาเซ็นตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะนัดอีกครั้งหนึ่งวันที่เราทำกันนะครับโอเคแล้วก็อ่าฝ่ายชายก็ต้องมีนี่ครับทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านถ่ายเห็นไหมหน้าบ้านไอ้ หน้าหน้าของทะเบียนบ้านแล้วก็ชื่อของเรานะครับอ่าหน้าของทะเบียนบ้านแล้วก็ชื่อของเรานะครับอันนี้ก็รับรองให้เรียบร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับพี่นิกกี้ทำเองนะครับอ่าแต่ว่าเราต้องทำไหมพี่นิกกี้ถ่ายไหมพี่นิกกี้เรื่องรับรองพี่นิกกี้ทำเองนะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับอืม บัตรประชาชนนะครับเป็นแบบนี้นะครับถ่ายมาแบบนี้ให้พี่นิกกี้นะครับสวยๆแบบนี้สีๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็พี่นิกกี้ก็จะมารับรองเองประมาณนี้นะครับอ่านะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกต่อไป พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางของคนไทยนะครับอ่าแบบนี้นะครับพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางของคนไทยนะครับอ่าแบบนี้นะครับถ่ายสวยๆเห็นไหมถ่ายสวยๆนะครับเป็นสีนะครับพี่นิกกี้ก็จะมารับรองให้อีกเช่นเดิมนะครับโอเคแล้วก็ใบรับรองแพทย์นะครับเราไปกันเร็วๆนะแล้วก็ใบรับรองแพทย์ออกจากโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับในท้องถิ่นคุณอยู่เขตไหนคุณก็ไปโรงพยาบาลนั่นแหละใกล้คุณนะครับอ่าเขาเรียกว่าใบตรวจโรคนะครับเดี๋ยวพี่นิกกี้จะมีตัวอย่างให้ว่าแบบไหนนะครับต้องบรรจุระบุอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับได้มาเสร็จก็รับรองนะครับพี่นิกกี้ทำเองนะครับโอเคแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือว่านี่แหละที่เราต้องไปเอามาจากสำนักงานเขต หรือว่าอำเภอที่บ้านเกิดเราคือใบรับรองโสดนะครับ หรือใบยืนยันสถานะว่าเราสามารถจดทะเบียนสมรสได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะออกจากสำนักงานเขตเรานะครับ เห็นไหมแดงๆเนี่ยโลโก้แดงๆนี่เห็นไหมนะครับอ่าแล้วก็รับรองให้ด้วยพร้อม ครบทุกอย่างแค่นี้
เป็นไดลุงป้าน้าอาหัวหน้าฟังคลิปเป็นตายุ่งยากบ่ครับนะ อ่ารายละเอียดในการใช้จ่ายในการจดทะเบียนสมรสกับประมาณ ผมสอบถามให้แล้วนะครับสอบถามคนรู้ในทั้ง YouTube นำคนลาวนำกันนะครับนะ นำเจ้าหน้าที่ไทย กับอยู่ตกอยู่ประมาณทั้งแปลเอกสารนะครับค่าแปลเอกสารนะครับถ้าไปแต่งอยู่ไทยก็ต้องแปลภาษาลาวมาเป็นภาษาไทย ถ้าแต่งอยู่ลาวก็ต้องแปลภาษาไทยมาเป็นภาษาลาวนะครับ เบ็ดเสร็จ ค่านายหน้าก็จะประมาณ หกหมื่นห้าถึงประมาณเกือบแสนนะครับถึงเก้าหมื่นห้านะครับนะ แล้วแต่นายหน้าแต่ละคนที่เอานะครับนะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าแต่งกับสาวลาวหมื่นเอ้ยถ้าแต่งกับสาวลาวห้าสิบล้านกีบก็ประมาณแปดเก้าหมื่นนี่ รวมทะเบียนสมรสอีกแปดเก้าหมื่นก็แสนแปดแสนแปดบวก อ่า ทองคำบวกนั่นบวกนี่ก็ตีไปสักค่าจัดงานก็ตีสักสามแสนนะครับนะมันก็จะเรียกแสนนะ อาจจะประมาณนี้นะเข้าใจชัดเจนนะครับนะ คลิปนี้คลิปสั้นๆก็จะประมาณนี้นะครับนะมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ที่สอบถามผมเข้ามาหลายๆเรื่องนะครับผมคัดไปให้ทั้งคลิปเสียงทั้งภาพนะครับนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อคนไทยหนุ่มไทยหลายๆคน ที่เกี่ยวข้องกับสองรักสองฝั่งโขงนะครับนะ ที่เกี่ยวข้องกับความรักสองฝั่งโขงนี่ผมก็หาข้อมูลมาได้ซ้ำนี่นะครับนะ ก็มี ข้อมูลสงสัยยังก็โปรดติดตามคลิปหน้านะครับนะ ว่าคลิปนี้มันก็ประมาณนี้ก็จะเข้าใจแล้วนะครับนะ สวัสดีครับ